ไม่บอกกู
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ก็คอนเทนต์ของวันนี้นะคะ คือการสุ่มยีน่า Mythic นั่นเองนะคะ featuring กับช่องฟ้าซังค่ะฟ้าอะไรนะ
<chuckles>
ถูกไหมเนี่ย
ไม่ถูกฟัง
ใช่ค่ะ ถูกค่ะถูกค่ะ
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ชื่อฟ้าสร้างค่ะ
ฟ้าสร้างนะคะ
ฟ้าสั่งนะคะ
เดี๋ยวแปะลิงก์ให้เช่นเคยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นกลางจอให้เนาะเป็นสตรีมเมอร์นะคะ แล้วก็เป็น content creator จากช่องทางต่อๆนะคะ กับยายคิดไม่มีช่องนะ
เดี๋ยวมี
<chuckles>
รอก่อนแป๊บนึง
เห็นเขาบอกว่าปีเอ๊ะยีน่าเนี่ยเป็นหนึ่งใน skin mythical ที่ค่อนข้างที่จะสวยพอควรเลยนะ ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ค่อนข้างที่จะถูกมากเลยพี่เบล
ค่ะพี่มองว่ามันเป็น
อ่า
mythic ที่สวยแบบต้นๆของเกม จริงๆนะ
<clears throat>
ทั้งโมเดลเอฟเฟกต์ skin ทุกอย่าง จริงๆ
ใช่ คือแบบแค่ท่าเปิดตัวแบบหนูเห็นแล้วแบบก็แบบเลื่อน
อืม
คือแบบมันสวยมากจนแบบขนาดคนที่ไม่ได้ใช่
แล้วอ่ะ
main offlane หรือว่า main fighter main ยีน่าคืออยากจะเก็บไว้ใน ID มากเลยค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยแบบชอบแบบความแบบ มันเลิศเกินอ่ะพี่เบลแบบอยากได้มากหนูหรอก
อื้อหือ ดูเสียงเอฟเฟกต์โมเดลสีสันโอ้ คือพี่จะตายพี่เห็นแล้วพี่จะตายคือแบบมันเจิดจ้ามาก
จริง คือแบบหนูรอ
ใช่ไหม
skin นี้มาเป็นปีมากเลยอะคือแบบตั้งแต่ตอนที่มันมาครั้งแรกใช่ไหมพี่เบลคือแบบมันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าจนกระทั่งมาจนถึงตอนเนี้ยคือยังไม่เคยมา rerun สักรอบเลยอะ นอกจากงานออฟไลน์ของ ROV ที่ว่าฉลองครบรอบ8ปี ของ ROV
คิดว่ารอบนี้มันเสียเยอะไหมรอบเนี้ย
โหรอบนี้การันตีค่ะน้อยกว่าเดิมเพราะว่าการันตีของ
อ๋อ
skin นี้นะคะอยู่ที่
มาแบบนี้
5,400ค่ะ5,000กับ4คูปองค่ะ
น้อยกว่าเดิมนะฮะอันนี้น้อยแล้วนะ
ใช่ น้อยกว่าเดิมค่ะเพราะว่าปกติอย่างน้อยรอบแรกที่มันมานะพี่เบล
อืม
มีบางคนหมดไป5,400กับ5,500พี่เบล
โอ้โห ก็ไม่ได้ต่างอะไรเท่าไหร่ <laughs> ก็ลดมานิดเดียวเอง
<coughs> ใช่แต่อย่างน้อยก็ลดนะพี่เบล
อ่า
ถ้าอย่างน้อยแบบตังเหลือก็ไปเติมมาเลอร์พาร์อะไรอย่างงี้ไงพี่เบล
เดี๋ยวรอรอบสามได้ไหมคะอาจจะลงกว่านี้แบบ4,800อย่างนี้ได้ไหมลดทีละ200ก็ว่าไปนะคะ อื
<laughs>
ม
โอเคงั้นสุ่มกันเลยดีไหมคะได้เลิกงามละ
ค่ะสุ่มเลยค่ะปาเริ่มเลยค่ะ
อันนี้นะคะในกรณีการเล่นเกมนะคะก็เป็นวงแหวนจักรวาลเหมือนเดิมนะคะซึ่งเล่นวงในให้ครบก่อนแล้วก็ค่อยมาเล่นวงนอกนะคะซึ่งในกิจกรรมนี้ก็จะมีทั้งแบบเล่นหนึ่งครั้งหรือจะแบบเล่นเปิดด้านในทั้งหมดก็ได้แบบใครที่คิดว่าตัวเองอะดวงซวยก็เปิดด้านในทั้งหมดนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะสำหรับใครที่เติม10คูปองนะคะเขามีให้เล่นฟรีถึง2รอบด้วยกันนะคะ ก็อย่าลืมไปเติมกันด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบรอลุ้น skin เนาะพี่เบล
ค่ะ
โอเคงั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเนาะพี่เบลเราแบบอยากได้
ค่ะ
skin ตั้งนานละ
อุ๊ย ครั้งแรกได้เลยไหมครั้งแรกได้ไปเลยนะคะจะได้ไม่ต้องเสียเยอะเพราะว่าน้องฟ้าเป็นคนที่ดวงดีอยู่แล้วพี่เชื่อว่าเสียประมาณสัก2,000แหละ skin เนี้ย
เดี๋ยวอันนี้หนูเล่นวงในก่อนดีกว่าเล่นวงในทั้งหมดเลยเพราะว่ามันแบบฟรี2รอบอยู่แล้ว
ค่ะ อ่ะวงในเลยค่ะ นี่สุ่มไปแล้วนะคะ
ปึ๊บ
ปึ๊บอุ้ยได้อะไรอ่ะมัน
วิได้เอฟเฟกต์สังหารของยีน่าค่ะ
อ้าว ก็คือไม่ยังไม่ได้นะคะ
วาย
ต่อไปนะคะ อันนี้เล่นทั้งหมด140คูปองนะคะสำหรับวงที่2นะงั้นเราเริ่มเล่นดีกว่า อันนี้ถือว่า อุ๊ยป้ายสังหาร
อุ้ย ก็ได้เลยนี่ทำไมรอบนี้มันดูออกง่ายๆแปลกๆหรือมันจะไปแพ้ข้างใน
มัน มันออกง่าย
<coughs> มานะคะ
อ่า
รอบที่3เลยนะ หนูจะเล่นวงในทั้งหมดเลยนะ อันนี้
ค่ะ
ปึ๊บ
โอ้โห
ว้าย
ได้ดาบ
โอ้โห
แรงมากได้ skin ปุ่มนะคะ แล้วก็ รอบที่4นะคะ ก็792ฟองหนูจะค่อยๆเริ่มสุ่มแล้ว อันนี้ทีละรอบดีกว่า
อ่าค่ะ
เผื่อแบบดวงดี
นี่ไงดวงดี
ว้าย
อ่า ตอนนี้ก็คือแบบหมดไปแบบแค่ 700 600กับ700ปองเท่านั้นเองตอนนี้ยังไม่หมดเยอะ
ว้าว
<coughs> อุ้ย
อุ้ย มันอาจจะท้าทายตอนนี้
ขอไม่เอาลูกแก้วได้ปะ
นี่ไง
นี่ไงพูดไม่ทันขาดคำ
มาคราวนี้แหละ เริ่มละคราวนี้มีท่าเต้น มีรูปโปรไฟล์อีโมจิ แล้วก็ skin เป็นไปได้ขอ skin เลยได้ปะ
อืม อุ้ยท่าเต้นแต่
นี่ มีแปลก
พี่มองว่ามันได้ทั้งหมดก็ดีนะอันนี้เออ
มันก็คุ้มอยู่
ให้มันก็ควรจะเอาทั้งหมดนะเนาะ
อุ้ย
อุ้ยเพิ่งจะหมดไป1,500ปองเท่านั้นเองจะได้ครบอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม จะครบแล้ว เออ
ๆโอ้
ขอเลยได้ปะเนี่ย
เออ
ให้เลยได้ปะ
2,000 แล้วนะ
โอ้โห
รู้สึกว่าเริ่ม
เริ่ม
โอ้
โหเริ่มหมด
ราคาเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆนะพี่เบลจริงๆ
ตอนแรกอะบอก
เริ่มหมด
กลุ่ม10รอบจะคุ้มกว่านะ
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยการันตีว่ะโอเค
เฮ้ยการตี
มารอบนี้รอบสุดท้ายแล้วพี่เบล
ค่ะ โอ้โหพัน
อืม
เฮ้ย
อืม
คือเห็นเปิดด้านในทั้งหมดแล้วแบบ
ขอไม่เกลือได้ปะ
แล้วจุกอ่ะ
อืม
1,500แล้วนะคะ เหลือ 1,200ฟองแล้วค่ะ
นะฮะ โอ้
โอเคการันตีค่ะ
โอ้โห
4,000 4,000กว่าแล้วฮะ
นี่ไง
อุ้ย
ได้แล้ว
อืม
อุ้ย
อุ๊ยยินดีกับน้องปลาด้วยนะคะตอนแรก
ใน
อ๋อ
เรามีคูปองเท่าไหร่นะ
มีคูปองอยู่ 5,070 กว่าคูปองค่ะ ตอนนี้เหลือ
อ่ะ
427 คูปองค่ะ ก็ถือว่า อุ๊ย
ตีเป็น 5,070 แล้วกันเนาะเพราะว่าคำนวณสดนะคะก็ใช้ไปทั้งหมด4,643คูปองนั่นเองค่ะ
คุ้มอยู่นะ อุ๊ย
อุ้ย
ถือว่าหมดไป ค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกว่ายังไงดีแบบมันแบบกลางๆ
อ่า
ถูกลง
ก็แล้วกัน
คือไม่ได้แย่เออไม่ได้แบบ5,000อ่ะก็คือแบบ
แต่ก็ถูกลงนะ อืม
มันน่าจะอยู่ในช่วงของประมาณ4,000ถึง5,000อยู่แล้วอะสำหรับ skin mythic อะนะคะ
อืม
ใช
ถูก่
อุ๊ยคุ้มนะถือว่ารอบเนี้ยการกลับมาของ
คุ้มมาก
คุ้มมากเลยนะ
4,600ปองอติขอตีเป็นกลมแล้วกันเนาะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมีเศษนะคะปัดเศษเลยแล้วกัน
<coughs> ใช่เดี๋ยวเราไปรับของกันเลยดีกว่านะคะ
ครับคารับโชว์เอฟเฟกต์ฉ่ำๆให้กับคุณผู้ชมดูสักนิดนึงถึงแม้ว่าจะเป็น skin ที่แบบเคยเข้ามาแล้วก็คือมีคนทำรีวิวไปเยอะแล้วแหละแต่ก็ยังสวยจึ้ง
อุ๊ย
อยู่
Where divine
จนถึงทุกวันนี้
จ้ะ
radiance reaches,
เมนยีน่าควรเก็บ นะจริงๆ
blessings are bestowed upon the living.
มันสวยมาก
จริง ขอแคปไว้หน่อยดีกว่า
แคปค่ะ อืม
สวยมาก
สวยจริง ดูเพลงดูแบบดูเอฟเฟกต์ sound เอยหนูใส่ส่วนประกอบมันให้หมดเลยนะ สวยมากค่ะ ชอบตอนที่มันเปลี่ยนร่างได้นี่แหละ
เดี๋ยวนะโอเคเราไปรับของกันต่อนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบพวกอะไรนะเอฟเฟกต์ป้ายสังหารเนอะ
อืม ค่ะ
อันนี้
คือแบบชอบร่างดาบคู่ของมันตอนที่มัน skill สองมันจะจิ้มดาบไปข้างหน้าแบบจิ้ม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 อ่ะ เออชอบ skin นี้ท่านั้น สวยดี
แล้วก็ท่าเต้น
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็ รูปโปรไฟล์นะคะ
คลิป คลิปนี้ไม่ยาวเพราะว่าเราแบบ มันง่ายมากค่ะมันเซ็ตทุกอย่างเรียบร้อย
รูปโปรไฟล์อันนี้ได้เป็นแบบอุ๊ยขยับได้ด้วยนะพี่เบล
ขยับได้ค่ะรูปโปรไฟล์มันอ่ะ
คุ้มอ่ะ
คุ้มจริงๆใส่ให้หมดใส่แล้วก็เปลี่ยน
เดี๋ยวต้องลองเอาไปตั้ง เดี๋ยวนะนี่เลยค่ะ
สวยมากมีกรอบด้วยนะ
เดี๋ยวเอา
กรอบเมื่อกี้
กรอบเดี๋ยวนะกรอบกรอบ
อันแรกอะค่ะกรอบอันแรกอันแรกสุดเลย
เดี๋ยวนะ
ถูกแล้วเมื่อกี้กรอบ
เออเดี๋ยว เออเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
เออนะอ่ะไปเอาเข้าไป
โอเค <laughs> แป๊บนึงนะคะ
ตกแต่งรูปโปรไฟล์เอออันแรก
โอเค แล้วก็กรอบ หุยสวยมากพี่เบลเดี๋ยวเราต้องแบบมีธรรมเนียมหน่อยแบบเรา
ถูก ใช
ได้ skin มาแล้วแบบเราก็ต้องตั้ง
่ เออได้ปุ๊บก็ขึ้นเลยนี
หุยสวยมา
่
ก
อ่ะโชว์เลยยีน่าเม็ดม่วงเอาใส่ไปด้วย
อืม
เดี๋ยวนี้นะคะ
ไม่มี
เดี๋ยว
A rampaging android.
<laughs> ไม่มี
ภาพเปิดตัวนะคะอันนี้เป็นภาพ เปิดตัวเบื้องต้นนะคะ
Melt away all the armors in the nine states.
โอ้ยสวยจริงสวยจัง
Forge them into the brightness of the universe.
<coughs>
สวยเนาะ
สวยมาก แล้วก็เดี๋ยวพวกของตกแต่งนะคะนี่
เพราะมันมีป้ายประกาศด้วยนะทุกคนป้ายประกาศอ่ะ
มีท่าเต้น ป้ายประกาศสวยมาก
อ่ะ ปุ่มกดอ่ะมันมีปะ
นี่เลย ปุ่มกดก็มีพี่เบล
อ๋อโอเคอุ้ยสวยมาก สวยจริง
งั้นเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันในตัวเกมเลยดีกว่าเนอะพี่เบล
ๆอ่ะ
วิคุ้มมากต้องจัดแหละ
อืม ใจเย็นนะอิลูมิติกก็จะเข้าใจเย็นก่อน
อืม
อุ๊ยสวยมากเลยอ่ะจริงยังไม่ทันเล่นเลยสวยละ นี่คือร่างแรกนะคะเป็นร่างแรก
ฮะ
ของมันเนาะ
อันนี้คือร่างแรกค่ะ
ร่างดาบคู่นะคะร่างจันทรานั่นเอง นี่คือท่าวิ่งนะคะโอ้โหขนาดท่าวิ่งอ่ะจริงๆเดี๋ยวขอตัวละครตัวเองหลบอีปุ่มอันนี้ก่อนโอเค สวยมาก
อันนี้คือการตีธรรมดานะคะ
นี่ฟันธรรมดา
ตีธรรมดาก็แบบ stack ที่ขึ้นจะเป็นแบบนี้เลยรูปพระจันทร์แบบเมื่อกี้
คือมันมีเอฟเฟกต์ทุกอย่างเลยเว้ยดูสิ
เนี่ยแบบอุ๊ยตีปุ๊บก็มีพระจันทร์
ตอน stack ระเบิดใช่ไหมครบสี่อ่ะพระจันทร์มันก็ระเบิด
ใช่
อุ้ยสวยจริง
<coughs> อันนี้ skill หนึ่งนะแบบอุ๊ย skill หนึ่งอาจจะยังไม่มีอะไรมากแต่
ใช่
skill สองแบบ นี
อันเนี้ยส่วย แต่ร่างนี้มันก็ยังดูน้อยอยู่เพราะว่าระยะมันสั้นนะเนาะ แล้วตัวแม่งมี6 skill ฮัลโหลเอฟเฟกต์ก็ยังเยอะ
แล้วก็อันนี้คือ ulti นะ ปึ๊บอุ้ยแบบเขาเรียกแบบพอเวลาตอนกด
อือหือ
ulti ใช่ป่ะพี่เบลแบบมันจะมีความแบบเป็นแบบขอบขอบขึ้นหน้าจออย่างเงี้ยพี่เบล
เออเนี่ยพี่ชอบโมเดลตัวละครประมาณเนี้ยที่กด skill แล้วตัวละครยังยืนนิ่งอ่ะเพราะ bug มันจะน้อยมันจะไม่เหมือนลิเลียข่วนคลิปข่วนป้อมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อันนี้ skill สองคู่เอ้ย skill สองเป็นการผลักนะคะ
เลิศ
อุ้ยชอบมากร่างเนี้ยแบบหนูชอบมากเลยอะ
อือหือ เนี่ยสกิลท่าเนี้ยพี่ชอบที่สุดใน skin นี้ ชอบท่านี้ที่สุด
skill อันเนี้ยอันนี้คือไฮไลท์แบบสุดยอดเลยพี่เบล
แต่อันแรกก็สวยแต่ชอบ skill สองที่สุด โอ้โหมันชาร์จที่มันจึ้งมากเลยอ่ะ กด ulti กลับก็มีเอฟเฟกต์นะร่างเนี้ย
จริง
ร่างสุริยันเนี่ย
เดี๋ยวต้องเรียก bot มานี่ก่อนเพราะว่าถ้าเราแบบเราสังหาร bot ใช่ไหมพี่เบลเนี่ยเดี๋ยวนะมันจะมีป้ายประกาศ
อืม ได้ค่ะ นี
นี่อัน่นี้คือ
ป้ายประกาศนะฮะ
ป้ายสังหาร คือสวยมาก
สวยจริงๆความเป็นสุริยันกับจันทรา
แล้วก็ประเด็นคือ ท่าวาร์ปอะมีอยู่สองท่ามีสองร่างเลยพี่เบลอันเนี้ยเป็นร่างแบบ
ค่ะ
ร่างพระจันทร์นะแบบ คือสุดยอดมากพี่เบล
นี่พระจันทร์ สวย โมเดลชอบพระจันทร์เอฟเฟกต์ชอบสุริยัน skin เนี้ย สำหรับพี่นะ
จริง แล้วก็ร่างสุริยันเอฟเฟกต์วาร์ปนะ วิ
มันโอ้ย
สีแดงฉานมากพี่เบล
มันแบบไอตะวันว่าเขาเรียกอะไรอะมันแบบค่อยๆเต็มอ่ะ แล้วก็มีนกฟีนิกซ์แบบบินมาอย่างเงี้ยสวยมาก
แล้วก็อันนี้เป็นท่าเต้นนะคะของยีน่านะ
The sword falls to settle the universe.
ท่าเต้นก็อาจจะแบบ
อืม
อืม
เออ
คือเอิ่มอยู่แอบเอิ่มอยู่นิดนึงนะ
เออ ต้อง สวยค่ะสวยค่อนข้างจะดีค่ะ เอาไงดีวะเนี่ย
Battlefields
เอาไงดีอ่ะ
in the blink of an eye,
จริง
ไปไม่เป็นเลยทีนี้
นี่แหละก็เอฟเฟกต์โดยรวมก็มีประมาณนี้นี่แหละค่ะพี่เบล
อ่า โอเคจบการรีวิวสำหรับ เอฟเฟกต์ skin ของ Yena Mythic นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Shamoy กับช่องฟ้าซังด้วยนะคะฟ้าเลยนะ
ฟ้าสั่งค่ะ
ฟ้าซังนะคะ เพื่อพบกับคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ บ๊ายบายค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ปิ้ว